สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ พอดีได้ออกมาตลาด ผ่านมาทางสวนสาธารณะเขาแคน เขามีงานอะไรก็ไม่รู้เราก็เลยลองเดินเข้ามา มีแสงสี ติดไฟสวยงามเลย ก็เลยนึกขึ้นได้อากาศร้อนๆแบบนี้คงจะมีไอติมมาขายแน่เลย ก็เลยเข้าไปดู แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้มันเป็นงานอะไรจริงๆเพื่อนๆ แต่เห็นมันมีพวกเครื่องดื่ม กาแฟ บะหมี่สำเร็จรูปอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีฟรีคอนเสิร์ตด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ดู เราก็ตอนนี้เราเดินออกมาข้างนอกละ เดินออกมาตรงถนนที่เขามีของขาย มีร้านค้า มีเสื้อผ้า มีแต่น่ารักน่ารัก สวยๆทั้งนั้นเลย ก็เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละ ก็เลยนึกขึ้นได้ ก็เลย อืม ไปตามหาไอติมกันดีกว่า อากาศร้อนๆแบบนี้ ก็กินไอติมมันก็อ้วนอะนะเพื่อนๆนะ แต่ว่ามันเรื่องความอร่อยของไอติมนี่มัน มันไม่ได้จริงๆ ยอมแพ้จริงๆ ยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องกินเลย ต้องจัด ก็เดินไปเรื่อยๆ คนเยอะมากนะทุกคน คนเข้ามาดูงานเพราะว่าตอนเย็นก็อากาศก็จะดีๆหน่อย แล้วก็เดินสบาย ถึงจะคนเยอะแต่ก็อากาศก็ยังเย็นอยู่นะทุกคน ก็ยังเดินได้สบาย ผู้คนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันแหละ มีทั้งของกิน ของหวานเค้กอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะเลย แล้วก็เราก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะ ขออภัยด้วย ก็มาคนเดียวก็เดินไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เห็นอะไรก็ดูไปเรื่อยๆ ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาช้อปปิ้งมาหาของกิน มาเดินเล่นนะคะ เราก็เดินคนเดียว เดินไปเรื่อยๆ นี่เลยเจอและไอติม ก็ต้องมาต่อแถวกันนะคะ ร้านนี้ก็ขายดี เด็กๆวัยรุ่นต่อแถวกัน เราก็มายืนต่อแถวเหมือนกัน อันละสามสิบห้าบาทนะคะ เป็นไอติมโคน ระหว่างรอก็ดูคนอื่นเขาเดินช้อปปิ้งนั่งกินอาหารกันเพลินไปเลยค่ะ แสงสี เสียง นี่ก็เป็นไอติมยี่ห้อดูคาติมนะคะ ก็ไม่ได้โฆษณาให้เขาเลยนะคะ เพราะว่าเรามาเป็นลูกค้าจริงๆ ก็มาซื้อเขาจริงๆ พี่เขาก็ใจดี เนี่ยค่ะ สวยงาม เราสั่งเป็นทูโทนมัทฉะนะคะ นี่เลยโคนสตรอเบอรี่ รสชาติดีเลยค่ะทุกคน จริงๆก็เคยกินแล้วนะคะ เพราะพี่เขาก็มาเรื่อยๆ ฟู้ดทรัค งานฟู้ดทรัค งานอะไรเขาก็มาเรื่อยๆ นะคะ ได้ไอติมก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ กินไป เดินไป เดินดูร้านค้าไปเรื่อยๆ เสื้อผงเสื้อผ้า ก็มีขายเยอะแยะเลย มีหลายราคานะคะ ทั้งราคาย่อมเยา สวยงาม มีหลายสไตล์ หลากหลายสไตล์เลย แต่งร้านก็น่ารักทุกร้านเลยค่ะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ภาพไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ มือก็ยังสั่นๆอยู่นะคะ กินไปเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เพลินตาเลยค่ะ พวกของกิฟต์ช็อปจุกจิกอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยค่ะ ก็เดินดูจนเพลินเลย ก็กินไอติมไปด้วยเดินดูไปด้วย วัยรุ่นเยอะมากเลยค่ะ ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาเดินชมสินค้ามาหาของกิน นี่เราก็มาเจออีกร้านหนึ่งนะคะ ไอติม homemade นะคะ homemade ไอศครีม เราก็สั่ง เราก็สั่งเป็น Sherbet สตรอเบอรี่ น้องเขาก็ให้ชิมก่อนนะคะ เราพอเราชิม Sherbet สตรอเบอรี่ไปได้เลย รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ วันนี้ก็กินไปเลย ไอติม สองอัน ไอติมโคนและไอติมถ้วยนะคะ ก็สดชื่นดีค่ะ เป็นของหวานที่กินแล้วแบบสดชื่น ก็ช่วยคลายร้อนได้ นี่เลย หนึ่งถ้วย เสร็จแล้วก็กลับบ้าน ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย